ฮะ
เปิดคลิปแล้ว
อ๋อไป ครับผมสวัสดีครับผมพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกินกะดวง channel โอ้ยเปิดคลิปก็ไม่บอก เล่นเอาซะเหนื่อย ช่วงเฮียจัดให้นะครับวันนี้เราจะมี อะไรมานำเสนอกับเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวรอชมนะฮะแต่ตอนนี้ผมขอแนะนำหนึ่งในทีมงานน้องใหม่ของช่องกินกะดวง channel ฮะพบกับเขาเลยนะครับผมครับเชิญครับผม พบกับน้องเลยครับ
สวัสดีครับผมเจนอินดี้ครับผม มาจากนครศรีครับ
ครับผมไงฝากไว้ด้วยนะครับผมหนึ่งในทีมงานกินกับดวง channel นะฮะ น้องพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะครับผมหยอกครับหยอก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 วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับผมคอเป็ดลุยไฟ ในสไตล์แสงทองชินเขตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะฮะว่าเรามีอะไรบ้างพริกครับ พริกเราใช้ประมาณ30 เม็ดแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทานเผ็ด ลดลงก็ได้นะฮะสัดส่วนแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม อันที่สองนะฮะกระเทียมสับ พริกก็เหมือนกันนะฮะใช้สับนะครับเราจะไม่ใช้ตำนะฮะใช้ตบแล้วสับเอากระเทียมก็เช่นกันนะฮะเราก็ใช้ ตบแล้วสับเอานะครับผมตามด้วยน้ำปลา นะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย นะฮะ น้ำมันหอย ขาดไม่ได้เลยครับผงอร่อยนะฮะตัวชูรสเลยนะครับผมดูนะครับ แล้วก็ น้ำสต๊อก หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำสต๊อกใช้น้ำต้มสุกแทนได้นะครับ แล้วก็ ต้นหอม นะฮะต้นหอมของเราเนี่ยหั่นเป็นท่อนครับท่อนหนึ่งประมาณสักนิ้วครึ่งหรือ2นิ้วก็ได้ นะฮะน้ำมันพืช นะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือคอเป็ดย่างแสนอร่อยของเรา นี่นะครับเนี่ยนี่เราทำการสับเป็นชิ้นแล้วนะครับ นี่ครับผมนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ ผัดคอเป็ดลุยไฟในวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ขั้นตอนในการลงกระทะจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ น้องเจนินดี้ ของเราเนี่ยนำอุปกรณ์ทุกอย่างไปเข้าครัวและ เดี๋ยวผมจะลงมือทำนะครับไปครับ ครับผมขั้นแรกเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับผม เราเอาน้ำกระเทียมลงไปเจียวนะฮะ เจียวกระเทียมให้หอม แล้วก็เอาพริกป่นตามลงไป นะฮะ อ๋อไม่ใช่พริกป่นครับผมพูดผิดนะ พริกขี้หนูที่เราได้สับไว้นะครับผม แค่กินก็นี่นะฮะท่านเพื่อนๆทุกคนถ้าคลิปนี้รับกลิ่นได้นี้จะดีมากเลยนะครับผมตอนนี้พวกเรา เอาแล้วครับผม เราผัดพริกจนผัดไปเรื่อยๆนะฮะ จนพริกเริ่มมีความหอมและสุกสักพักนึงนะฮะ เรา ยังไม่ได้นะ โอ้ย ครับเสร็จแล้วเราก็เอาคอเป็ดใส่ลงไปในกระทะเลยนะครับผม เร่งไฟนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะฮะเร่งไฟ โอ้ย อันนี้ ถ่ายจริงนะครับผมสถานที่จริงนะครับ เราเร่งไฟนะครับผมผัดให้รสชาติพริกกับกระเทียมเข้าไปในเนื้อของคอเป็ดก่อนนะครับ นะฮะ นะครับดูนะครับผม
ผมว่าปิดคลิปแล้ว น้ำมูกไหลหมด
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอให้ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะครับผมไปครับใส่น้ำมันหอยเข้าไปฮะ อันนี้เป็นขั้นตอนการปรุงรสนะครับง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก น้ำปลาใส่เข้าไปครับ น้ำตาลทรายใส่ไป ผงอร่อยใส่ไป
โอ้ยโดน
ใส่ทุกอย่างเข้ากันแล้วครับก็ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ขั้นตอนนี้ต้องใช้ไฟแรงเลยนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วฮะ ใส่น้ำสต๊อกหรือน้ำต้มสุกลงไปนะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ผัดเครื่องให้เข้ากันนะครับ ชิมครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวออกมาข้างนอกก่อนนะฮะ ไม่ไหวแล้วครับในครัวอยู่ไม่ได้แล้วฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ว้าว โอ้ยเอานะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ผัดคอเป็ดนรกแตกครับผม กลิ่นฉุนมากนะฮะเพื่อนๆทุกคนคงเห็นแล้วนะฮะวิธีการทำของเรานะครับอาจจะมีบางช่วงบางตอนอาจจะติดขัดไปหน่อยเพราะว่าการผัดคอเป็ดอันเนี้ยกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมจะแรงมากแต่หน้าตานี่นะฮะเป็นไงครับน่ากินไหมฮะ นี่ครับ ง่ายๆสไตล์แสงทองชินเขตครับกินกับข้าวก็อร่อยหรือจะกินเป็น อย่างอื่น ก็ได้ครับผมอันนี้ละในความเข้าใจนะฮะเผื่อน้องๆหนูๆดูอยู่นะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาดูเลยนะฮะเราขอชิมน้ำก่อนนะฮะ อันนี้เราจะไม่อวยนะครับผม จะไม่อวยนะฮะเราจะพูดความเป็นจริง เราขอชิมน้ำก่อนนี่ฮะ ดูนะครับผม เผ็ดขึ้นตา รสชาติมีความกลมกล่อมมีความเค็ม ความเผ็ด ความ หอมของเป็ดคอเป็ดย่างอยู่ในตัวอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยเดี๋ยวเรามาชิมคอเป็ดกันเลยฮะ คอเป็ดอ่ะส่วนที่สำคัญที่สุดอ่ะคือหนังอ่ะเป็นอะไรที่อร่อยมากและยิ่งเอามาผัด แบบเนี้ย โอ้โหบอกให้เลยครับสุดยอดจริงๆเดี๋ยวผมชิมให้ดูเลยเพื่อนๆทุกคน ดูนะฮะ บอกได้คำเดียวครับยืนหนึ่งสุดยอดต้นทุนไม่กี่บาทได้อาหารจานโตเลยครับผม นะฮะอย่าลืม ก่อนจบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยทำมาหลายคลิปละ ขอพัน subscribe สักทีเถอะนะครับผมโปรดเห็นใจด้วยนะครับผม แล้ว EP หน้า เราจะมีอะไรมานำเสนอกับเพื่อนๆทุกคนติดตามชมนะครับส่วนวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย